ดีจ้าพี่น้องปองไปสุขุสุคนจ้ามาพี่น้องเฮ็ดงานจ้ะพี่น้อง <laughs> ทำกับข้าวให้เด็กน้อยทอดไข่ดาวจ้าไข่ดาว จะเอาสุกจักหน่อยหนึ่งละบ่สุกหลาย ทอดไข่ดาวนะจ๊ะอันนี้คือหน้าที่นะจ๊ะแม่บ้าน ไม่มีอะไรมากจ้ะ วันๆก็อยู่ในครัว อยู่ในบ้านไปไหนไม่ได้จ้าทำกับข้าวให้เด็ก ก็จะทอดไข่ดาวสุกประมาณนี้จ้า ตับก่อนเนาะ ผัดจะผัดกะเพราไข่ดาวให้เด็กๆนะคะทุกคน อันนี้เศษไข่ดาว เห็นไหม ไข่ดาวผัดกะเพรารวมมิตรจ้าหมูสับหอยลาย ปลาหมึกวงใบกะเพรานะจ๊ะแล้วก็มีพริกจ้ะรสชาติแบบเด็กๆก็จะใส่พริกนิดเดียวนะจ๊ะผัดให้เด็กนี่ทุบไปแล้ว <laughs> ผัดกะเพราให้เด็กจ้า ก่อนจะผัดก็ทอดไข่ดาวก่อนจ้ะ นี่ไข่ดาวสองฟองเด็กสองคนนะจ๊ะ หน้าที่แม่บ้านจ้ะพี่น้องจ้ะ เด็กๆเขาก็ชอบกินนะผัดกะเพราอะจ้ะแต่ว่าต้องไม่เผ็ด <laughs> ถ้าเผ็ดเขาก็ไม่ไม่อร่อยเขาเนาะเขากินไม่ได้กินเผ็ดเยอะไม่ได้เหมือนผู้ใหญ่เนาะ แต่เขาก็โอเคอยู่ อันนี้ก็เลยมาทอดไข่ดาวผัดกะเพราให้เขาจ้า ไข่ดาวสองฟอง ก็จะใส่พริกกระเทียมโขลกนะจ้าพริกแห้งกระเทียมลงไป <laughs> ไม่เผ็ดนะจ๊ะเนี่ย <laughs> รสชาติเด็กมากเลย สำหรับเด็กจ้ะกระเทียมก็หยาบๆก็จะได้เขี่ยได้ <laughs> ใส่หมูลงไป กะเพรารวมมิตรจ้า กะเพรารวมมิตร กินแล้วจะติดใจนะจ๊ะ เด็กชอบจ้ะเด็กชอบ คั่วคั่วแล้วก็ใส่ปลาหมึกลงไปเลยเพราะว่าปลาหมึกเขายังไม่สุกเนาะแต่ว่าหอยลายเขาสุกเราไว้ใส่ทีหลัง ปลาหมึกวงจ้า สำหรับเด็กน้อย เฮ้ยแก๊สข่อยหมด เดี๋ยวนะจ๊ะขอเวลาเปลี่ยน ผัดอยู่ดีๆแก๊สหมดจ้าทุกคน <laughs> ต้องไปเปลี่ยนหัวแก๊ส เปลี่ยนแก๊สถังใหม่จ้าใส่ ใส่น้ำมันหอยลงไปเลย จะได้เข้าเนื้อเข้า ปลา ใส่น้ำมันหอยใส่น้ำตาลทรายรสชาติเด็กๆนะจ๊ะ <laughs> หน้าที่แม่บ้านพี่น้องเอ้ยเฮ็ดกับข้าวอยู่เมื่อมืออโลดตามเวลา มีเวลาตอบจดหมายเพื่อนๆก็ขอโทษขออภัยนะจ๊ะ กลางค่ำกลางคืนก็ตอบไม่ได้จะง่วงนอน พอเลิกงาน <laughs> หยุดพักก็หลับบางวัน ดึกๆก็ได้กว่าจะเสร็จงานนะงานแม่บ้านเสร็จไม่เป็น นี่ก็ น้ำเยอะ จ้าทุกคนอาหารเที่ยงเด็ก ปลาหมึกวง หมูสับ ผัดกะเพราหอยไอ้ผัดกะเพราผัดกะเพรารวมมิตรจ้ามาเด้อ ใส่อันนี้ไปสีก็เลยเปลี่ยนใส่ซีอิ๊วดำไปนิดหนึ่งจ้ะให้สีเขาสวยเนาะ ก็จะไปก็จะใส่หอยลายจ้า ใส่หอยลาย เมื่อกี้ผัดผัดอยู่แก๊สหมด จะคลุกคลุกให้เข้ากัน นี่จ้ะสำหรับเด็กสองคนนะคะพี่น้องมาเด้อกินน้ำกัน อร่อยอร่อย หอยลายเขาก็จะสุกมาแล้วเนาะเขาแกะแกะออกมาแล้ว ปลาหมึกก็สุกไม่ยากหมูก็สุกแล้ว ปรุงรสชาติแล้วใส่น้ำตาลใส่ ใส่อะไรนะ ใส่น้ำตาลใส่น้ำมันหอยใส่ซอส แล้วก็ใส่กะเพราจ้านี่กะเพราที่เลย ใส่กะเพราลงไปเลย กะเพราเยอะๆยิ่งดี โอ้ให้กะเพราสลบก็เอาเลยจ้ะ มีหนวดอะไรด้วยหนวดตำลึง จ้าทุกคนน่ากินปะจ้า ผัดกะเพรารสชาติเด็กๆ อร่อยอร่อย ผักสลบยังไม่ได้ชิมเลยว่าเป็นไง ข้าวเที่ยงเล็กหน่อยจ้าขอชิมหน่อยนะคะ จ้า จ้าพี่น้องน่ากินเนาะ เมื่อกี้ผัดผัดอยู่เจ้านายเรียก สั่งน้ำสั่งแหนมเนืองไม่กิน สั่งแหนมเนืองมานี่อันนี้ก็คือกินกลางวันนะจ๊ะ มาเด้อพี่น้อง แซ่บขนาด เด็กกินเด็กก็ชอบน้ำอยู่ ใส่ มีน้ำคลุกข้าว เสร็จแล้วจ้า ผัดกะเพราอร่อยอร่อยขอบคุณทุกคนนะจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจ ตาแสบบ่ จัดสวยๆหน่อย <laughs> จะได้น่ากิน แบบนี้จ้ะทุกคน ขอบคุณนะคะทุกการรับชม